แต่เราไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะคะทุกคน เพราะว่าพริกแกงที่เราตำตะกี้เราใส่ เกลือ ใส่กะปิ ใบมะกรูด กระชาย ข่าตะไคร้ เกลือ กะปิ พอเราตำพอเรามาแกงมันก็จะแบบรสชาติพอดีไม่ได้ใส่ไม่ต้องปรุงเลยนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน น่ากินไหม ปิดเตา เราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะทุกคน น่ากินไหมคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน น่ากินมาก ตักใส่ถ้วยนะคะทุกคน เขาเรียกแกงอะไรกันไม่รู้อะ เรียกแกงเนื้อ พริกแกงใส่หน่อไม้นะคะ ใส่ใบมะกรูดแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราไปด้วย ไม่รู้จักชื่อค่ะแกงแล้วกินได้ <laughs> คน นี่เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย อร่อย เนี่ยเราก็จะเป็นเนื้อนะคะทุกคน น้ำก็จะแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ พริกแกงแล้วก็อย่างที่บอกนะคะใส่ พริกแดงนะคะทุกคนใส่พริกแดงใส่ข่าตะไคร้กระเทียมหัวหอม กะปิ ใส่เกลือใส่กระชายด้วยนะคะทุกคน ทีละอย่างแล้วก็หั่นหั่นแล้วก็ตำให้ละเอียดละเอียด พอละเอียดทุกอย่างเราก็ใส่กะปิ ผิวมะกรูดเราก็ใส่นะคะทุกคนมันจะคลุกคลิกน่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยน้ำจะคลุกคลิกคลุกคลิก อืมอร่อยมากเลยทุกคน ส่วนเนื้อนั่นแหละค่ะทุกคนเนื้อเราก็ หั่นหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปหมักนะคะทุกคน หมักไว้สักหนึ่งคืนจึงได้เอามาแกงมันก็จะแบบ ไม่เหนียวนะคะทุกคน อืมอันนี้เราก็ตักใส่จานแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปรับประทานกันแล้วนะคะ เราก็จะไปตักข้าวนะคะทุกคน ตักข้าวกัน ส่วนข้าวเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ข้าวเราก็จะเป็นแบบข้าว สีอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกอะไรนะ เบอร์รี่เหรอคะทุกคน ข้าวเราก็น่ากินแกงเราก็น่ากินนะคะทุกคน แต่อย่างนี้มันจะให้กินน้อยๆไม่ได้หรอกค่ะทุกคนมันอร่อย นี่ข้าวของเรา ใส่จานมาเริ่มเทิมอย่างนี้นะคะทุกคน นี่เราก็ได้กับข้าวมื้อหนึ่งแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปหาฝาไปปิดหม้อไว้นะคะทุกคนเพราะว่า ยังไม่ได้ปิดฝาหม้อเลย นี่คือฝาหม้อของเรา ต้องไปปิดหม้อของเราไว้เหลือเยอะอยู่นะคะทุกคนกินได้อีกสองมื้อนะคะทุกคน ทำนี้ก็กินได้หลายมื้อนะคะทุกคน อ้าวลืมเลยทุกคน กว่าจะได้กินก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้แล้วก็ทุกคน คนกินข้าวเที่ยงกันได้ยังมากินด้วยกันนะคะ นี่แล้วเราก็ มากินข้าวกัน น้ำก็จะแบบไม่เยอะนะคะน้ำจะขลุกขลิกขลุกขลิก บางคนเขาก็จะใส่กะทินะคะทุกคน ตอนพ่อแม่อยู่พ่อแม่ก็จะแกงแบบใส่กะทิ จะอร่อยมาก ทำกะทิให้แบบแตกมันนะคะทุกคน แล้วก็ผัดเนื้อผัดหมูผัดไก่แล้วแต่เรา ว่าจะใส่อะไร อร่อยนะทุกคน หน่อไม้สด จริงๆอ่ะใช้หน่อไม้ดองอาจจะอร่อยกว่าหน่อไม้สดนะคะ แต่ว่า ถ้าคนแบบ ท้องไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะใช้หน่อไม้สดดีที่สุด หอม หอมผิวมะกรูดนะคะทุกคน หอมผิวมะกรูดหอมข่าตะไคร้แบบมันเป็นพริกแกงที่หอมมาก เวลาเราแกงแล้วมันจะหอมกินแล้วอร่อย แล้วก็จะอ้วน อย่างที่เห็นนะคะทุกคน ผัดไปแล้วแกงไปแล้วพริกที่เราตำเองมันจะหอม ได้กลิ่นหอมแล้วก็อร่อย พริกที่เราซื้อมาก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงไม่ชอบ มันไม่ได้กลิ่นนะคะทุกคน ไม่เหมือนที่เราตำเอง ตำเองนี่มันจะหอม หอมเครื่องนะคะหอมมะกรูดหอมข่าตะไคร้ มันลดความอ้วนไม่ได้หรอกค่ะทุกคน ทำอะไรก็อร่อยก็อร่อยเฉพาะเราคนอื่นไม่รู้จะอร่อยกับเราหรือเปล่านะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็นะคะทุกคน สวัสดี